ลงกันค่อยลงกันลงยังค่อยลงกันมาตายอยู่กันกันเอันบเจ็บเจ็บเจ็บดีไัดไปไปอยู่ในถาเด้อ พ่อจะต่อท้อยห้งไงนเหรอคาฮะคุณถามงีแต่ว่ามันมาถามเนาะนไม่ถูกใจอีกเลยหัวแหละหัวแหละลอกหน้าไปแค่น่ะหัวอย่างเจ้าหัวแหละหัวแหละว่าเจ้าลอกหน้าไปเขียวมา นอเมื่อกินสิเพราะมันกินกับบักอันนี้บุหัวซีมีบอแต่ว่าแถวนี้มันกับบุควายมีดอกมันต้องได้ไปทางฟ้าคุณไอกี้ขี้ค่วย ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะซอก่อนนะทุกคนเด้อเอาไปซอกกันเออเออบางคนอ่นเขามาเอาหมดแล้วว่ะ ก็บอกว่าเอ้ยมาเป็นครูเดสิแท้ก็อยากใ,ให้มาจับกล้องนี่ไงเห็นไหมออโต้เป็นยหงตุยไอ้หนอนเ้ยฮ่ามันย่ามาจับเพื่อนนออนี่ซื่อๆน่ะอะ๋เอาต้นอน่อนเลเราได้บ่ล่ะ

โอ้ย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 ไปเอาแก่คนน่ะใครขฮ็ดไหมมั้ฮอ้ยเอาแค่โอ้ทำแแหงชอบ่สนี้ เอาออกมาเลย,ยนี่อโอ้พวกินแก่ึงซับออกมแก่เลยทุกคนนอแรกแหกมันเ๋ยาชอย,อก,ก,ออยก,กันหุหนโงลองซานไปพยายามกนนดกูนเข้าไปลุ้มนะใจให้ใจให้ใจากหายเองนอนี่ ไปอยู่กับน้องอูฮะเกี่ยวอย่างกับค่อยเจ้าของโบมาเองไปเข้าไปกินอะนะน่าถุงเขาดีกกว่าไป ตาปักเบ็ดประกดขนาดแบบนี้ส่วนพอสดมาจากมือบอกว่ามันสีได้บอกว่าขัดได้นี่มีเีแล้วก็นี่อย่าฟื้นเลยน้องสาวาพี่บ่าวรออยู่ตรงนี้น้องอูจะไปดีกลัวตกลงหันเดินน้องอูเอ้ยจากระวางเสียมก่อนแหมคะแนเห็นก่อนละแหม เห็นยังเห็นแต่เสียมเห็นแล้วสะบ่อตัวเห็นแค่นนน้องอูคนดีของพี่ไปทำอะไรหรือตรงนั้นเบิ้งคือสิบุยคนเข้าไปดิคนเข้าไปไกลาย มาสามเห็ดบอกับบอซักขี้ดินที่ซื้อเลยทุกคนนี่ซอกนอไปโอ้ตายโปรตีนเล็บจีกแคบอัะนี้ยืนโปรเทียงปกติก็จีกอยู่ละหักเลยปัะนี้เห็นระบอกเด้อเน่าป่ะคัน อ้าวโถโอ้ยนนนนนไอ้มันง่ายเลยกับพวได้เนาะโอ้ยโอกาสให้มันใหญ่เลยแท้เอาเอา,เอา,ากินคำหนึ่งก็ดีใจ ลงไปลังลุ่มไปทางพุ่นไปได้ป่ะเฮ้ยทอดใจเอางอไม่ออได้ย่ะหม่ได้ว่าเฮียนังก,ก็เอามาแล้วบออาหาคือที่เอาจะได้นีนไม่ขัดสิไตรียซ้ำนีแล้วเออนักก่งเกา มาหานอจนฮอดบอนที่ขราเจ้าเก็บผักขราเจ้าปลูกผักกาดขายโอ้ปลูกผักกาดขายไหมเอาอันนี้พ่อนน่าจะบ่ออาอล้วตัวนี้บ่เอาแล้วเนาะเออเอแอหน้อยนางลินอยู่นี่ผู้เดียวตาเอ้เฮ้ เคนบ่เคยเห็นระยะค่อยออลูกยอ่อเออลูกอายจักเดือนล้วค่ะจะดแปดเดือนโอ้พอดีซจำลูกค่อยเด๋วบ้างไหมมาบ้างลูกสายเพอนีไหมนะฮักนะฮักผู้สายวะเนาะมอดในเจลใช่ไหมมันยานค่อยจ้ะเห็นค่อยละยาน,นเห็นค่อยใส่หมวกละยาน นี่เพิ่นเพิ่นปลูกพักไก่เฮ้หลายว่าพงไหมอันนี้เพิ่นบ่เอาได้นี่ต่อสวนพักเลยอ่ะเก็บไปขายวันเนื่องนอกกับบุได้ย้างลงทางนี้ทุกคยใจเบิ่งนเพื่อนเก็บพักอยู่เนาะ กลางนามหาน่จากไรโนอผู้เดียวก็มาเอาก้อนบองหอยพุดนอล่าให้ไล่ไว่กาก็เลยพากันมาเห็นกลางนาเพื่อนลูกพักอันอาดซ้อมผายทุกคนเพื่อนนออยู่นี่เลยเดะเฮ็ดบอนนอน,นี่เลยอยู่กอ,องโฮมไพ่บยู่ไหมทักทักเลยนอนเพื่อนอยู่กองโฮมไพ่อยู่ไหมาเอาไว้เพื่อนทุกคนเพื่อนลูกพักอ่าดพักาะอาดไม่ผายเลยเอาเด็ดมาชุดเพื่อนด้เยครับค่าสิเจียวขเด็ดของใครวะนี่มันแก่แล้ว คือพูเอาหัวเขาเลยเด็เขาไปทุปททาทการอันนี้เปนฟูกลูกบอนอันนี้ใส่ว้าฉย่มันเป็นกระบาน,นทำดินมันชายคู่กมอนแล้วเส้นทางไปทาด,ดิีกเี่ย่ะขึ้นไปที่บนจะเป็นเพื่อนน้ำเรือั่มนเนี่เ็นลุกกู ຍັງໃບໄກ່ເດອູ້ັດອອນດ້ດດ້ຈ້ກໍາມໃນ່ อันนี้ฮันย่านเพิ่นเก็บไหลเพื่อแล้วมันจะซีบงามานเด้อยนีีแ้วโยน่นาอันนี้มีไข่เนาะอันนี้เป็นนาเอรเลยวะพักเนาะตองนี้มนนอนเฝ้าเนาะบนนอนเฝ้านี่ขอมากินักเพลงัด

มันบองยู่เพิ่นกับอะไรนะเพิ่นกับปุกพักอยู่นี่เ็ดกบกินแล้วเนาะนมะอ่บย่ตอดะกินได้ตลอดพความใหม่วากินแบบกินตลอดเราไม่อยากกินแล้วสิฮานะเออมันก็ยังกินได้ตลอดเนาะมันกล้าด้ะมันก็กล้ามเซียบ นีจะมาเก็บไปกินเตียนนี่มาเก็บไปขายเก็บไปขายเออนี่นอนี่ก็ขายว่ะอืออันลูกไายอันลูกไายเจ้าว่ะแม่เออจัาเดือนละโอ้สำลูงเอาเลยไปคนลังอะไปคนเก็บเข้าไปขายกู้คุณอาซี่เลยมามาหาหน่อนี่ดิบุได้หน่อนี่ดิเออเออตัว่ิดี่เราฝนตกโดนแล้วมันทิ่ออก ฮะไปทานี้ทุกคนเนาะเพะแกใช้กระดูกหมูบอนี่กระดูกหมูซื้อมากับปิ้งซีนหมูเนาะคิดผ่านแล้วน้องโอ้คิดแกงแล้ะตัวไปิะไปหาแล้วเจ้าของแกงอันนี้เป็นเจ้าไปเซ็กก้นจะาม่บอเก้นเนี่ยเพื่อเอานางาอีกทีตัวไปขี่าโรลี เอากินน้ำอีเยียนก็น่าไอยากกินมทุกคนตัวนะอ้อนน้ำมาจะว่าเต็มมันตุกเราไปล้างก้นเมื่อสักนนี้ทุกคนได้มวยมึงจะหอยเอานอกมาไงไ่หอยอะไรก็ได้มงหนาเราลงลงไมป็าบ้านลงบึงโอ้ห่าอได้แล้วี่เลอก่อาไปตัวนั้นกันยังไหลอง อขาันในบ้านน่แหละเขาตื been, oh, ่นเศร้าัอไปอะนะแอวโอ้ปึ้งโคจุึบจิ๋นเนวกินน้าจิ้มจ้ก่อนยิ้งานกันเลยเออบรรยากาศอยู่ลองสานเลยทุกคนเด้อผู้พาปาดองพงพานาเป็นหน้าออนโ ดอกไม้สับซ้อนเสียงสะอ้อนสรงกลิ่นหอมหวนสนสาดทั้งมวลมีสิทธิ์เสรีอดรถ ก็บุกขึ้นแท้ก็บ่งรถอันหอบเครื่องนะดไมาทุกคนงามขนาดเออข้างกวางละไปไม่เห็นแล้วเอา นองน,นี่นะพักละลายให้หนเราไงหน,นองพักกากันพักบอลน,นามวมนัน,ะน,นมันเป็นหนองเลยเด้มันเลิกธนาคารใหม่อเลิก,อลกออตอนกมยเยอะเน,นี่อะไร ไปเอานะไปกินตัวไปล้างก้นวมึนไปกินจอยน,นี่คือนอที่เราได้มาทุกคนเนาะได้หอยเลยไม่หอยใหญ่โตได้สำเนี้เนาะทุกคนเนาะ นอที่เขาไปหามาเมื่อนี้ฟ้าปอกฟ้าแ้งกินเขาแรงกว่าสก,กุลไอ้สิอันเด็กกินตรงนี้ แต่ว่าคนก็ไปหาหลายคุณแหละประมาณเดือนเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนอะไรนอลายนะเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแป แค่จริงอันนอพวกนี้ก็พอแก่งแล้ว แกงแบบผู yeah, not ้คน เก็บไปค่อยๆก่อไปทุกคนฝนตกอากาศบ่ฮอนมื่อนี้ตอนก้อนฝนสิโต้ฮอนอยู่แต่พอแบบฝนตกมาแล้วกะเตาฮอนเก็บไปหายทุกคนแบบเบิ่งคักๆเยอะแต่ว่านอกกับโบได้ยัง ค่อยปอกไปคันแบบมันออกเลยๆเห็นไหมแบบเขาไปซับเอาซับเอานะคักขนาดได้บ,บนะั้นไปคุดเอานอดินมาคนะ พัวดนยี้เสียงนกฮองเหรอย่งตัวนกฮอง พอไปปออมากับเมื่อได้นอนี่ได้หอยเลยทุกคน ยุงก็เริ่มไหลอะไรทุกคนยุงก็เริ่มไหลละนั่งอยู่แบบนี้กับนี่ยุงเมีเยเด้ออุกใจอยู่อุกใจเรื่องฮานอยู่จังมือใดสิแลว้ว รอท่าที่ตามไปนำกันทุกคนอานอนทุกคนเนาะสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อถ้าใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไคร์เพื่อเป็นกำลังใจอุ้ยคลิปต่อไปเ,เด้อสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายลองนอกก่อนทุกคนโคเรีวเครื่องนี่นะต้อนงนั่งตั้งใจฟปงดีดีด